ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ วิธีการควบคุมค่าแรงนะครับตลอดจนการบันทึกค่าแรงเบื้องต้นนะครับรวมถึงว่าการคำนวณหาค่าแรงสุทธิอย่างเงี้ยนะครับว่า มีวิธีการ นะครับจัดทำอย่างไร นะครับทีนี้สำหรับวิธีการควบคุมค่าแรงนะครับพนัก พนักงานแต่ละแห่งเนี้ยมีการ มีจะมี จำนวนที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของการผลิตนะครับและขนาดของอุตสาหกรรมนั้นๆ การทำงานของพนักงานแต่ละคนเนี้ยนะครับอาจเหมือนหรือมีการแตกต่างกันนะครับพนักงานบางกลุ่มอาจทำงานชนิดเดียวกันในเวลาที่ต่างกันได้นะครับกิจการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มักมีการหมุนเวียนเวลาการทำงานของพนักงานนะครับเพื่อให้การผลิตสินค้าตามความต้องการของตลาดเนี่ย นะครับ การคำนวณค่าแรงจึงมีจึงต้องมีข้อมูลนะครับและรายละเอียดเกี่ยวกับเวลา ในการทำงานของพนักงานอย่างเพียงพอนะครับและถูกต้องเพื่อให้ได้ข้อมูลและรายละเอียดนะครับ นะดังกล่าวจึงควรปฏิบัติเกี่ยวกับค่าแรงนะครับ นะหลักการปฏิบัติเกี่ยวกับค่าแรงก็คือก่อนอื่นจะมีการเก็บเวลานะครับการทำงานของพนักงานก่อนเบื้องต้น นะครับโดยการอาจจะมีการ ใช้สแกนนิ้วมือนะครับนะหรือบางบางที่อาจจะมีการใช้บัตรต่อเวลาอยู่นะครับนะ นะแล้วก็จะมีการคำนวณค่าแรง นะครับต้นทุนค่าแรงงานของพนักงานแต่ละคนออกมานะครับนะซึ่งค่าแรงก็จะเป็น จะมีการคำนวณเบื้องต้นมาก่อนคือเรียกว่าค่าแรงค่าแรงเบื้องต้น นะครับนะจะเป็นค่าแรงเบื้องต้นออกมาก่อนนะครับทีนี้ค่าแรงค่าแรงเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ค่าแรงปกตินะครับ เบื้องต้นนะครับค่าแรงปกติ นะ บวกด้วย โอ ที หรือค่าลูกเวลานะครับเราเรียกว่าค่าแรงเบื้องต้น นะครับ นะ ทีนี้ เมื่อค่าแรงเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันนำไปหักกับเงินหักต่างๆนะครับนะ นะ ก็คือพวกเงินหักต่างๆนะครับ นะ พวกประกันสังคมพวกภาษีนะครับ นะหักเงินหักนะครับมันก็จะเป็น ค่าแรงสุทธิออกมานะครับค่าแรงงานสุทธิออกมานะครับ นะครับ ทีนี้วันอ่าทีนี้ นะครับในส่วนของการ ควบคุมค่าแรงตรงนี้นะครับก็คือควบคุมโดยการ มีเครื่องมือในการเก็บเวลานะครับที่ชัดเจนนะครับคำนวณ นะครับเวลาของพนักงานอย่างชัดเจน นะครับนะ ค่าแรงปกติ นะครับ ตาม คำนวณค่าแรงตามพรบค่าแรงงานเรียบร้อยนะครับก็คือค่าแรงปกติหนึ่งเท่านะครับทำงานในวันหยุดสองเท่า นะครับล่วงเวลาในวันหยุดสองเท่าครึ่งหรือสามเท่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการกำหนดไว้ชัดเจน นะครับเดี๋ยวเรามาเราไปศึกษาคลิปวิดีโอกันดีกว่านะครับว่าในในเรื่องของการคำนวณค่าแรงเบื้องต้นและค่าแรงสุทธิ นะครับว่าเขามีวิธีการในการคำนวณค่าแรงอย่างไร นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะอาจารย์จะให้ตัวอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณค่าแรงนะคะแล้วรวมไปถึงเรื่องของการบันทึกบัญชีด้วยว่าเวลาเราคำนวณค่าแรงเนี่ยค่าแรงเรารู้อยู่แล้วว่าค่าแรงมันมีสองลักษณะใช่ไหมจะมีค่าแรงขั้นต้นนะคะแล้วก็ค่าแรงสุทธิ ค่าแรงขั้นต้นคือค่าแรงที่เราต้องจ่ายให้กับพนักงานใช่ไหมคะซึ่งค่าแรงขั้นต้นประกอบไปด้วยสองส่วนเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะใครที่ยังจำไม่ได้กลับไปทบทวนนะคะ อี พี อี พี ตั้งแต่ อี พี เท่าไหร่เนาะ อี พี สิบสอง อี พี สิบสาม อี พี สิบสี่ ไปจนถึง อี พี สิบห้า นะคะส่วน อี พี นี้อาจารย์ก็จะเน้นที่ตัวอย่างอย่างน้อยเราเห็นตัวอย่างแล้วเวลาเราคำนวณตัวเลขเราจะได้คำนวณเป็นรวมไปถึงการบันทึกบัญชีนะคะอาจารย์ขอใช้โจทย์ตัวอย่างข้อนี้อ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะข้อเจ็ดนะคะมันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสหพัฒน์เป็น บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำการผลิตแล้วก็จำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีคนงานในโรงงานทั้งสิ้นจำนวนสิบคน คนงานทุกคนต้องทำงานสัปดาห์ละสี่สิบชั่วโมงนะคะ สิบคนคนละสี่สิบชั่วโมงทำงานวันปกติตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาทำงานปกติตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงถึงห้าโมงก็คือตามกฎหมายแรงงานนั่นแหละแปดชั่วโมงอันนี้อาจารย์จะมีตัวอย่างเอาแค่คนเดียวก็คือคุณเอกเขนกคุณเอกเขนกเป็นหนึ่งในคนงานของบริษัท สมมติอาจารย์เพิ่มให้แล้วกันนะสมมติเอกเขนกเนี่ยเขาเป็นพนักงานที่อยู่ในแผนกผลิตแล้วกันนะคะอยู่ในแผนกผลิตโดยตรงได้รับค่าจ้างแรงงานอัตราปกติอยู่ที่สี่สิบบาทต่อชั่วโมงโอเค แผนกแรงงานมีการเก็บรวบรวมข้อมูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของเดือนสิงหาห้าเก้าดังนี้นายเอกเขนกนะคะทำงาน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นะคะวันจันทร์แปดชั่วโมงอังคารแปดชั่วโมงวันพุธพฤหัสศุกร์ตามนี้แล้วมีล่วงเวลาด้วยล่วงเวลาก็คือ โอ ที นะคะแล้วก็มีวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยจำได้ไหมเมื่อกี้วันทำงานปกติตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน วันทำงานปกติตั้งแต่วันจันทร์ ไปจนถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะนี่คือวัน ทำงานปกติ แสดงว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ของเขาคือวันหยุด โอเคเนาะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะ แล้วก็จะมีล่วงเวลาด้วย ล่วงเวลามันจะมีล่วงเวลาที่เป็นของ วันทำงานปกติ นะคะ กับล่วงเวลาที่เป็นของวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ แต่ไอ้แปดแปดตรงเนี้ยมันคือชั่วโมงตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเจ็ด นะคะแปดโมงถึงสิบเจ็ดแต่สองชั่วโมงอันนี้ก็คือเกินสิบเจ็ดเป็นต้นไป นะคะ นี่คือ โอ ที อันนี้ถ้าเราจำได้ rate โอ ที แต่ละช่วง อัตราค่าแรงไม่เท่ากันใช่ไหม ถ้าเป็นชั่วโมง วันทำงานปกติ เวลาปกติ อันนี้ก็คือ rate ปกติจำได้เนาะ อันนี้ก็คือน่าจะสี่สิบถูกไหม แต่ถ้าเป็น โอ ที มากกว่าสี่สิบแน่ๆเนี่ยมากกว่าสี่สิบแน่ๆหรือวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดมากกว่าสี่สิบแน่ๆแล้วก็สองตัวเนี้ยสองชั่วโมงในวันอาทิตย์ก็มากกว่าสี่สิบแน่ๆโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไปดูโจทย์ก่อน การคำนวณค่าแรงในการทำงานล่วงเวลาให้เป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ก็คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานมันก็จะมี rate สาม rate rate ที่หนึ่ง ก็คือในวัน ทำงาน ปกติแต่เกิน เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะ อันที่สองก็คือวัน หยุด นะคะ วันหยุด แต่วันหยุดมันจะมีในช่วงตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กับเกิน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป นะคะ ถ้า rate ที่เราคิดวันทำงานปกติ ถ้า rate ปกติอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อชั่วโมง อันนี้จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า ของ rate ปกติ จำได้เนาะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดแต่เวลาอยู่ในเวลาทำงานปกติจะอยู่ที่ สอง เท่า ของ rate ปกติ นะคะ ส่วนวันหยุดเหมือนกันแต่เกินเวลาปกติ อันนี้จะกลายเป็น สาม เท่าของ rate ปกติ อ่ะ เรียบร้อยได้แล้ว อันนี้โจทย์ข้อนี้เขาให้เราทำอะไรบ้าง ข้อนี้คำถามข้อที่หนึ่งให้เราคำนวณหาค่าแรงขั้นต้น ของคุณเอกเขนก นะคะ ค่าแรงขั้นต้นมันก็จะมีค่าแรงปกติกับค่าแรงล่วงเวลา โอเคเนาะ อันเนี้ยค่าแรงขั้นต้นก็จะมีค่าแรง ปกติ กับค่าแรงล่วงเวลา นะคะ ข้อที่สองให้คำนวณต่อก็คือคำนวณค่า
เห็นไหมครับ นะค่าแรงเบื้องต้นนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะประกอบไปด้วยค่าแรงปกตินะครับนะบวกด้วยค่าล่วงเวลาหรือ โอ ที นะครับ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือสำคัญนะครับก็คือเรทของค่าแรงการทำงานนะครับถ้าเป็น เราทำงานในเวลาปกติคือวัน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 ปกตินะในเวลาปกติมันก็แค่แค่หนึ่งเท่าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการทำล่วงเวลา นะครับในวันทำงานปกติมันก็จะได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่าครึ่ง นะครับถ้าทำงานในวันหยุดนะครับก็คือเมื่อกี้เขาเขาทำปกติก็คือจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมก็คือวันหยุดของเขาคือเสาร์อาทิตย์ถ้าเขาทำงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยในเวลาปกติเนี่ยก็คือแปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย มันก็จะเป็นคำนวณให้เป็นสองเท่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามี โอ ที ในวันหยุดอ่าหรือล่วงเวลาในวันหยุดเนี้ยมันก็จะคิดให้เป็นสามเท่าของค่าค่าแรงปกติอัตราของค่าแรงปกติโอเคไหมครับ
ค่าแรงงานสุทธิ นะคะค่าแรงงานสุทธิก็คือเอาค่าแรงขั้นต้นนั่นแหละเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยรายการหักต่างๆนะคะอ่ะดูซิโจทย์ให้รายการหักมีอะไรบ้างถ้าบริษัทจ่ายค่าแรงมีการหักภาษีนะที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต้น หักเงินประกันสังคม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงปกติอ่ะดูด้วยนะ ภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต้นส่วนเงินประกันสังคม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงปกติ นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคำนวณส่วนข้อที่สามให้บันทึกการจ่ายค่าแรง บันทึกการจ่ายค่าแรงเป็น เงินสดนะคะเป็นเงินสด โอเค ส่วนข้อที่สี่ให้บันทึกเหมือนกัน บันทึกการจำแนกค่าแรง
เดี๋ยวเราเรามาดูตอนที่เขาคำนวณเลยแล้วกันนะครับ ตอนที่เขาคิด คำนวณค่าแรงเลยสักครู่เดียวนะครับ สักครู่นะครับ
ปกติ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กับช่วงของวันหยุดเหมือนกันแต่เกิน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป นะคะ โอเค ไปเช็คนะวันทำงานปกติแต่เกิน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูน เป็นต้นไป อ่ะเช็คชั่วโมงค่ะกลับไปดู วันทำงานปกติแต่เกินเวลา วันทำงานปกติแต่เกินเวลาสี่ ชั่วโมงโอเค วันหยุดแต่ในเวลาปกติแปดกับแปด แปด สองเป็นสิบหก ชั่วโมง ส่วนเกินเวลาปกติแต่อยู่ในวันหยุดคือสองชั่วโมง โอเคเรียบร้อยได้แล้วคราวนี้หาเลทนะคะในวันทำงานปกติแต่เกินเวลาสี่ชั่วโมงคูณ ช่วยดูให้หน่อยช่วงนี้เราคิดกี่เท่า คิดกี่เท่า คิด หนึ่งจุดห้า เท่า ของค่าแรงปกติ จำเรทค่าแรงปกติได้ไหม หนึ่งจุดห้า เท่าของสี่สิบบาท เรียบร้อยได้แล้วนะคะอ่ะให้หน่อยสี่สิบคูณ หนึ่งจุดห้า เท่า คิดเป็น หกสิบบาทต่อชั่วโมง โอเคได้แล้วงั้นวันหยุดค่ะวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์แต่อยู่ในเวลาปกติ หกชั่วโมงเขาคิดที่กี่เท่า อันนี้คือ สองเท่าใช่ไหมคะสองเท่าเท่าคือคูณสองเท่าของเรทปกติ อ่าได้แล้วอันนี้ก็คือแปดสิบบาทต่อชั่วโมง เรียบร้อยตัวนี้เหลือตัวนี้สองชั่วโมงสองชั่วโมงคูณ เป็นวันหยุดนะคะเป็นวันหยุดแต่ เวลาเกินปกติเกินปกติคิดที่สามเท่า สามคูณเรทปกติคือสี่สิบบาทเรียบร้อยได้แล้วสามคูณสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อชั่วโมง โอเคงั้นหยิบตัวเลขพวกนี้ไปคำนวณค่ะ อ่างั้นวันทำงานปกติของเราอยู่ที่กี่ชั่วโมงนะ มีสี่ชั่วโมงชั่วโมงละหกสิบบาท หก สี่ ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ วันหยุดแปดโมงถึงสิบเจ็ดมีทั้งหมดสิบหกชั่วโมง คูณ แปดสิบบาทนะคะ สิบหกคูณแปดสิบเป็นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็วันหยุดแต่เกินเวลาปกติสองชั่วโมง ชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองได้สองร้อยสี่สิบโอเคเรียบร้อยอ่ะ กดให้หน่อยค่ะค่าล่วงเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบบวกหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบวกสองร้อยสี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท อ่ะบวกให้อีกทีปุ๊บปุ๊บได้แล้วเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นค่าแรงงานขั้นต้นของเราอยู่ที่ สามพันสามร้อย หกสิบ บาทเรียบร้อย ได้แล้ว ตัวนี้เขาเรียกว่า ค่าแรงงานขั้นต้น โอเค ตัวที่หนึ่งนะคะค่าแรงงานขั้นต้นเรียบร้อยได้แล้ว
ครับนี่ก็คือค่าแรงขั้นต้นนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือเป็นการรวมระหว่างค่าแรงปกตินะครับซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ คูณด้วยค่าแรงอัตราปกติก็คือ สี่สิบ บาทนะครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับค่าแรงปกติแล้วก็ โอ ที นะครับในวันทำงานปกติ อีกอ่า กี่สี่ชั่วโมงใช่ไหมครับชั่วอ่าคูณหกสิบก็คือหกสิบนี้ก็ได้มาจาก อ่า สี่สิบคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับนะเราสี่สิบแล้วครับคูณ หนึ่งจุดห้า เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหกสิบโอเคไหมครับเพราะว่า โอ ที ในวันทำงานปกติก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราค่าแรงปกติก็เป็นสองร้อยสี่สิบนะครับวันหยุดก็จะเป็น โอ ที ในวันหยุดก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ นะ การทำงานในวันหยุดนะครับโทษทีนะครับแล้วก็ โอ ที ในวันหยุดอีกสองชั่วโมงก็เป็นสองร้อยสี่สิบรวม โอ ที ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับนะเพราะฉะนั้นค่าแรงปกติบวก โอ ที หรือค่าล่วงเวลาก็จะเป็นค่าแรงขั้นต้นอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท นะครับนี่คือค่าแรงขั้นต้น นะครับ
ต่อมาข้อที่สองข้อที่สองให้หาค่าแรงงานสุทธิ ใช่ไหมคะให้หาค่าแรงสุทธิโดยมีภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต้นมีเงินประกันสังคม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงปกติอ่ะไปคำนวณค่ะ ข้อสองนะคะข้อสอง ให้คำนวณหา ค่าแรงงานสุทธิ ค่าแรงงานสุทธิ ค่าแรงงานสุทธิเกิดจากค่าแรงงานขั้นต้น นะคะแล้วก็หักด้วย รายการหักต่างๆ โอเคอาจารย์ไว้เฉยๆมาช่วยอาจารย์คิดหน่อยค่าแรงงานขั้นต้นเท่าไหร่ ค่าแรงงานขั้นต้นเท่าไหร่คะ หาไว้ยัง หาไว้แล้วนี่ไงตัวนี้งั้นหยิบมาใช้ได้เลยค่ะ สามพันสามร้อยหกสิบบาท รายการหักต่างๆเมื่อกี้จำได้ อันที่หนึ่งนะคะภาษี เงินได้ หักณ ที่จ่าย ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าส่วนร้อย ห้าส่วนหนึ่งร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงงานขั้นต้ ค่าแรงงานขั้นต้นก็คือ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท เรียบร้อยได้แล้วอ่ะกดให้หน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันสามร้อยหกสิบ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะนี่คือรายการหักตัวที่หนึ่งรายการหักตัวที่สองเงินประกันสังคม เงินประกัน สังคม เงินประกันสังคมเขาคิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ค่าแรงปกติ นะคะเงินประกันสังคมเวลาเขาคิดอ่ะเขาไม่ได้คิดที่ค่าแรงขั้นต้นนะเขาจะคิดที่ค่าแรงปกติเฉยๆไม่รวม โอ ที นะคะอันนี้คือเป็นเงื่อนไขด้วยนะเป็นกฎหมายนะคะงั้นเช็คดีๆด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงปกติค่าแรงปกติจำได้ หนึ่งพันหกร้อย อ่าโอเค อ่าหาให้หน่อย หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบสี่บาทเรียบร้อยค่ะได้แล้วอ้าวรวมสองตัวให้หน่อย ร้อยหกสิบแปดได้ร้อย เก้าสิบสอง ร้อยเก้าสิบสอง แต่รายการนี้ต้องเอามาหักถูกไหมคะนั้นเราตัวนี้ตั้งลบอันนี้ลบนะ ลบด้วย รายการหักนะคะนั้นรายหัก ลบ สามสามหกศูนย์ได้เท่ากับ สามพัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท นี่อันนี้ก็คือคำตอบนะคะเพราะฉะนั้น ค่าแรงงานสุทธิ เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทเรียบร้อย
นะครับอ่านี่ก็คือค่าแรงงานสุทธินะครับจากที่เราคำนวณค่าแรงขั้นขั้นต้นได้แล้วนะครับ นะเราก็จะมาคำนวณหาเงินหักต่างๆนะครับก็คือมันจะมีอยู่สองตัวเงินหักนะครับก็คือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะครับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต้นเขาบอกนะครับนะก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับเงินประกันสังคมอีกนะครับ นะ รวมกันเป็นยี่สิบสี่บาทนะครับรวมรวมหักก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับนะหักมาก็จะเป็นค่าแรงสุทธิอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับการ บันทึกค่าแรงเป็นต้นทุนการผลิตนะครับสวัสดีครับ